รายการ Geek Story ใน อี พี นี้นะครับจะมาพูดถึงวัฒนธรรมการทำงานของยักษ์ใหญ่ทางด้านโซเชียลมีเดียน้องใหม่ที่ถือว่ามาแรงมากๆนะครับอย่าง TikTok โดยการดำเนินงานของ TikTok ในสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยมีพนักงานประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คน ตอนปี สองพันยี่สิบ นะครับแต่ว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยตัวเลขเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่น คนนะครับงานส่วนใหญ่ของพวกเขาเนี่ยจะเกี่ยวกับการแปลงผลิตภัณฑ์ที่ถูกพัฒนาขึ้นในประเทศจีนให้เหมาะสมกับผู้บริโภคชาวอเมริกันเพื่อเจาะตลาดโฆษณาของสหรัฐ ซึ่งเป็นหนึ่งการทดลองที่น่าสนใจที่สุดนะครับในการเชื่อมโยงวัฒนธรรมการทำงานของสองมหาอำนาจทางเทคโนโลยีของโลก แล้วเรื่องราววัฒนธรรมการทำงานของ TikTok มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Story. Powerful story. Inspire people.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากดล Blog นะครับ และนี่คือรายการ Geek Story นะครับ รายการที่จะเล่าเรื่องราวประวัตินักธุรกิจนักเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับ วันนี้มาพูดถึงเรื่องราววัฒนธรรมการทำงานของ TikTok ที่ถือว่ามีความน่าสนใจนะครับ การเติบโตอย่างบ้าคลั่งนะครับ กลายเป็นแอปที่ร้อนแรงที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ พวกเขามีวิธีการรับมือในการบริหารงานพนักงานจากทั่วโลกได้อย่างไรโดยเฉพาะเมื่อเป็นพนักงานในฝั่งตะวันตกอย่างในสหรัฐอเมริกา ซึ่งเว็บไซต์ชื่อดังอย่าง Wall Street Journal นะครับ ได้มาเปิดเผยเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ ภาพลักษณ์ภายในองค์กรนะครับ ที่ดูจากภายนอกเหมือนเป็นองค์กรที่น่าสนุกนะครับ เพราะว่ามีเรื่องราวมากมายในคลิปที่เกิดขึ้นบนแพลตฟอร์มของพวกเขาทั้งเรื่องตลก เรื่องขำขันสาระความรู้การแกล้งกันต่างๆนานานะครับ มันดูเป็นเรื่องราวที่น่าสนุกนะครับ แต่ว่าเบื้องหลังมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะครับ ด้วยรูปแบบการจัดการที่เข้มงวด และวัฒนธรรมภายในนะครับ ที่ตรงกันข้ามเลยก็ว่าได้นะครับ กับภาพลักษณ์ที่ปรากฏสู่สาธารณะผ่านแพลตฟอร์มของพวกเขา ในเมืองลอสแองเจลิสนะครับ ซึ่งเป็นฐานปฏิบัติการของ TikTok ในสหรัฐเนี่ย พนักงานบางคนบ่นว่าต้องอดนอนอย่างรุนแรงนะครับ ซึ่งต้องทำงานบ่อยมากๆนะครับในช่วงสุดสัปดาห์ และการประชุมแบบภาคบังคับกับเพื่อนร่วมงานจากอีกซีกโลกนะครับ ที่เป็นหัวหน้าเขาในประเทศจีน อดีตพนักงานในสหรัฐเนี่ยกล่าวว่าพวกเขาประชุมเฉลี่ย แปดสิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับ ในช่วงเวลาที่เขาทำงานที่ TikTok เนี่ยต้องจัดสรรเวลาเพิ่มเติมเพื่อทำงานให้เสร็จนะครับ มากกว่าเวลางานปกติ ได้มีการบรรยายถึงสภาพตัวเองนะครับ ทั้งน้ำหนักที่ลดลงความเครียดหรืออารมณ์นะครับ ที่ค่อนข้างแปรปรวนมากๆ ถึงกับต้องไปเข้ารับการบำบัดกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งพวกเขาเหล่านี้นะครับรู้สึกกดดันที่ต้องเข้าร่วมประชุมแบบตัวต่อตัวที่ TikTok นะครับ แต่มันมีความน่าสนใจนะครับที่ TikTok เนี่ยได้ยืมแนวทาง การบริหารงานบางส่วนมาจาก Amazon นะครับ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องวัฒนธรรมการทำงานที่ถือว่ามีความต้องการจากพนักงานค่อนข้างสูงมากๆ ผู้บริหารของ TikTok บอกพนักงานเป็นประจำว่าให้วันนี้เนี่ยเป็นวันแรกเสมอนะครับ โดยย้ำว่าเป็นประโยคที่เจฟเบโซแห่ง Amazon เนี่ยพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ก็ต้องบอกว่าชั่วโมงการทำงานที่ยาวนาน แล้วก็เส้นตาย deadline ต่างๆที่มีค่อนข้างบีบรัดมากๆ ก็แทบจะไม่แปลกใหม่นะครับในบริษัทเทคโนโลยีที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วเหมือน TikTok นะครับ แน่นอนว่าต้องอดหลับอดนอนกันนะครับ แม้แต่พนักงานบริษัทที่เป็นชาวต่างชาตินะครับของ TikTok ที่มีความเครียดในระดับที่ไม่ปกติ Melody Chu อดีตผู้จัดการผลิตภัณฑ์อาวุโสที่ทำงานที่ TikTok ได้กล่าวว่าการทำงานที่ TikTok เนี่ยทำให้เธอได้รับประโยชน์มากมายนะครับ ได้สอนเธอเกี่ยวกับกลยุทธ์ผลิตภัณฑ์ การดำเนินการและความแตกต่างระหว่างวัฒนธรรม ซึ่งมากกว่าที่เธอจินตนาการไว้ตั้งแต่แรกนะครับ แต่ว่า เธอต้องใช้เวลาทานอาหารเย็นกับเพื่อนร่วมงานในจีนหลายครั้งนะครับ แทนที่จะอยู่กับสามีของเธอจนต้องได้รับการบำบัดในเรื่องคู่ชีวิตนะครับ น้ำหนักของเธอลดลงอย่างรวดเร็ว และเธอมีปัญหาในการนอนหลับนะครับ เธอแทบจะไม่มีเวลาไปสนใจกับเรื่องราวอื่นๆของชีวิตเลยนะครับ เพราะเธอต้องโฟกัสอยู่กับ TikTok เพียงอย่างเดียว เธอได้กล่าวว่าถ้าเธอรู้ว่า TikTok จะต้องทำให้เธอเสียอะไรต่างๆมากมายขนาดนี้นะครับ เธอจะไม่รับงานนี้อย่างแน่นอน พาเบล มาติเนสนะครับ ซึ่งเป็นผู้อำนวยการบัญชีสำหรับการขายโฆษณาที่ TikTok นะครับ เขาได้กล่าวว่าหลังจากที่เขาปฏิเสธที่จะทำงานตลอดทั้งสุดสัปดาห์ แม้ว่าเขาจะทำงานตามเป้าหมายตามกำหนดภายในเวลางานของเขานะครับ แต่ว่าคำตอบที่เขาได้รับจากผู้จัดการก็คือ นั่นไม่ใช่วิธีที่เราทำธุรกิจที่นี่ ต้องบอกว่ารายรับของ TikTok เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่พัน ล้านดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ และคาดว่าจะสูงถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์ในปีนี้นะครับ แน่นอนว่าตอนนี้พวกเขากำลังเติบโตเป็นอย่างมาก และบ่อยครั้ง TikTok มีหลายทีมที่ทำงานในโครงการเดียวกัน เพื่อแข่งกันนะครับ เพื่อดูว่าใครจะทำเสร็จได้เร็วที่สุด ซึ่งถือว่าเป็นการกดดันผลักดันพนักงานให้ทำงานได้เร็วที่สุดอย่างหนึ่งที่ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจมากๆนะครับ นั่นทำให้เกิดคำถามเกี่ยวกับความสมดุลระหว่างชีวิตและการทำงานที่เกิดขึ้นกับพนักงานของ TikTok โดยเฉพาะในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผู้จัดการในสหรัฐอเมริกาบางคนเนี่ยเริ่มสนับสนุนให้พนักงานปิดเสียงการแจ้งเตือนครับ หลังจากเลิกงานไปแล้ว แต่การประชุมที่มีเวลาที่ไม่แน่นอนเนี่ยก็เป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับบริษัทระดับโลกที่มี Time Zone หลายแห่งทั่วโลกนะครับ บริษัทที่เป็น global company ส่วนใหญ่ก็มีการประชุมแทบจะเวลาไม่ตรงกันอยู่แล้วนะครับ ซึ่งถือว่าค่อนข้างเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ว่าที่ TikTok เองเนี่ยความเครียดความกดดันต่างๆเนี่ยจะถือว่าค่อนข้างเยอะกว่า และมันเป็นที่มามาจากวัฒนธรรมการทำงานหนักของ พนักงาน TikTok ในประเทศจีนเอง ซึ่งบริษัทเทคโนโลยีในประเทศจีนส่วนใหญ่ก็จะใช้การทำงานหนักนะครับเพื่อผลักดันบริการของพวกเขาให้เติบโตอย่างรวดเร็ว อย่างที่เราได้เห็นกันในหลายๆบริการนะครับ TikTok เองเนี่ยเคยส่งพนักงานใหม่ชาวอเมริกันจำนวนมากไปที่ปักกิ่งเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์นะครับเพื่อดูวัฒนธรรมการทำงานของเพื่อนร่วมงานชาวจีนอย่างใกล้ชิด และเรียนรู้วิธีของ ByteDance นะครับแต่ก็อย่างที่เรารู้กันนะครับมันคงเทียบกันไม่ได้นะครับวัฒนธรรมการทำงานที่ค่อนข้างมีความแตกต่างกันนะครับทั้งในจีนและฝั่งตะวันตกหรือในอเมริกานะครับที่ค่อนข้างแคร์พนักงานมากกว่า ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะครับจาก Wall Street Journal ที่ปล่อยบทความนี้ออกมาทาง TikTok เองเนี่ยก็ไม่ได้แสดงความคิดเห็นนะครับเกี่ยวกับประสบการณ์เฉพาะของพนักงานที่เปิดเผยออกมา TikTok อธิบายตัวเองว่าเป็นที่ตั้งของประสบการณ์ที่สนุกสนานที่หลากหลายคนเนี่ยจะคาดไม่ถึงนะครับแต่ดูเหมือนเรื่องราวที่ถ่ายทอดจากตัวพนักงานเองนะครับผ่านประสบการณ์โดยตรงจากเรื่องราวของบทความนี้เนี่ยก็ทำให้เราได้รู้ว่าวิธีการปฏิบัติต่อพนักงานของ TikTok นั้นตรงข้ามกับสิ่งที่แพลตฟอร์ม TikTok เปิดเผยให้โลกได้เห็นนั่นเองครับผม สำหรับเรื่องราววัฒนธรรมการทำงานของ TikTok ใน อี พี นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ